อาร์เน่อ สล็อตได้ยืนยันในงานแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะครับว่านักเตะ 3 คนที่เดินทางมาจากอเมริกาใต้นะครับ ก็คือดาร์วิน นูนเยส ลุยดีอาร์ต และแม็กลิสเตอร์ ที่กลับมาจากการไปรับใช้ทีมชาตินะครับ ทั้ง 3 คนก็ได้เดินทางกลับมาสโมสร Liverpool โดยไม่มีอาการบาดเจ็บแต่อย่างใด ทั้ง 3 คนมีอาการเหนื่อยล้าจากการเดินทางเท่านั้น ซึ่งก่อนหน้านี้มีความเป็นห่วงว่าดาร์วิน นูนเยส จะพร้อมลงสนามกับทีมหรือไม่ เพราะเกมล่าสุดกับทีมชาติอุรุกวัยที่เสมอกับทีมชาติบราซิล 1-1 เขาถูกถอดออกจากทีมในต้นครึ่งหลังทันที ส่วนแม็กอลิสเตอร์เองก็มีอาการเหนื่อยล้าอย่างมาก หลังจากที่เขาเองก็ได้ฝึกซ้อมแยกกับทีมชาติอาร์เจนตินาในช่วงการแข่งขันสัปดาห์กับทีมชาติ ทั้งนี้อาร์เน่อ สล็อตได้เปิดเผยว่าเขาจะพูดคุยกับทีมสตาฟโค้ชว่าใครบ้างจะสามารถเข้าร่วมทีมเพื่อแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้ได้บ้าง และสิ่งที่เขาจะเปลี่ยนแปลงได้และจะมีใครทดแทนในตำแหน่งนั้นได้บ้าง นี่คือบทสัมภาษณ์ของอาร์เน่อ สล็อตนะครับ ที่ได้พูดถึงเกี่ยวกับ 3 นักเตะ Liverpool ที่เดินทางมาจากรับใช้ทีมชาติจากอเมริกาใต้นะครับ